รีวิวเกมนะครับ เกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะครับ อันนี้ผมเล่นใน iOS นะครับนะจำลองเกมเหมือนจริง หน้าร้านที่เป็นเอกลักษณ์ โอ้โห ดูสวยเลยนะ อาหารเลิศรสก็เกมหม้อไฟเนอะไม่มีหม้อไฟ จะเป็นเกมหม้อไฟได้ไง อาจัดบุฟเฟ่ได้ด้วยนะครับ โอ้ มีการจ้างนักร้องจ้างอะไรได้ด้วยนะ อันนี้คือก่อนที่ผมจะโหลดมานะครับ พอผมโหลดมาปั๊บเนี่ยครับ จะเริ่มต้นด้วยเจ้าของร้านเก่าคนเดิม อ้าไม่สิ ต้องบอกว่าเป็นเชฟของร้านนะครับ ส่วนเราเนี่ยเป็นคนที่มาซื้อกิจการเนาะ อืม มาถึงก็บ่นก่อนเลย ประมาณว่าเป็นเชฟใหญ่นะครับ บ่นว่าเออ ร้านถูกปิดกิจการ ร้านโทรมขนาดนี้ คือมึงทำกับข้าวไม่อร่อยหรือเปล่าเนี่ย คนหนึ่งได้ไม่มากินร้านเนี่ยนะ ว่ากูต้องเปลี่ยนเชฟด้วยมั้งเนี่ย มาด่าเราอีก โอ้ ได้ได้เออโอเค ใช้เจ้าของกิจการไปเก็บกวาดร้านนะ ได้ได้ได้ อย่างว่านะ เราเป็นนักลงทุนนะนะ ก็ต้องไปเคลียร์ร้านให้เรียบร้อยก่อน นะ อ่า ได้ budget มาห้าห้าร้อยเหรียญนะครับ เข้าไปเลย อืม เข้าไปที่ห้องก่อนห้องต่างๆเนาะ อันนี้คือห้องแรกเนาะ อืม คือเชฟเนี่ยมาเป็น master ให้เราด้วยนะ คอยสั่งสอนเราด้วย อ่ะ ได้ budget มา ก็คือต้องจ่ายเงินนะครับ อันนี้ อ่า ตอนนี้จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว อืม โอเค หัวใจสำคัญนะครับ ไม่มีครัวก็ปรุงอาหารไม่ได้นะครับ ก็คือจะต้องทำกิจการนะครับ ก่อนแรกก็ต้องลงทุนก่อนในการจ่ายเงินเพื่อเคลียร์ร้านก่อนนะครับเนี่ย ต้องเสียเงินไปเรื่อยๆ เกมนี้เติมเหรียญได้ด้วยนะ แต่ว่าต้องอยู่ที่ว่ามันสนุกหรือเปล่าเนาะ ถ้าจะเติมไม่เติมเนาะ สั่งใหญ่ ถ้าตอนมึงอยู่ไม่ทำอะไรเชฟ โอเค ได้เมนูต่างๆแล้วครับ โอ้โห เมนูหม้อไฟต่างๆ เป็นเกมจากประเทศจีนนะครับ คนจีนชอบทานหม้อไฟกันเนาะ ก็จะมางี้แหละ อ่ะ มาเปลี่ยนตั้งชื่อร้านกันนะครับ แน่นอนครับ ร้านก็ต้องชื่อโซวานครับ โอเค ลูกค้าเริ่มมาแล้วครับ ชื่อเป็นชื่อร้านที่ดีเนี่ย ถามจริงๆเนี่ย แปลออกหรือเปล่าว่าหมายความว่าไง โอเคครับ ลูกค้ามานั่งโต๊ะแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ รับออเดอร์นะครับ ก็จะมีไกด์ให้ตรงที่เป็นรูปสมุดโน้ตเนี่ยครับ นะ เนี่ยเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะมีบอกว่าต้องทำอะไรบ้างนะ เป็นขั้นตอนนะครับทำเพื่อ ก็เหมือนเกมพวกครัวคุกทั่วไปอะครับ ก็คือรับลูกค้า ปรุงอาหารบริหารร้านจัดคิวให้ดีเนาะ สมัยก่อนพวกเกมแฟลชจะมีเยอะเนาะ แต่นี่จะเป็นเกมมือถือละ iOS ละนะครับ โอเคครับ อย่าลืมซื้อสินค้าสนับสนุนช่องกันด้วยนะครับ นะ ถ้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์ใหม่ๆมาลงก็ช่วยกันสนับสนุนนิดนึงนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ โหลดได้เลยนะจ๊ะ โหลดฟรีนะ ส่วนใครอยากเติมเหรียญก็เรื่องของแต่ละท่านนะ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ